จากทีมกาลัญญุตา ด้วยพระมหากรุณาธิคุณจากฟ้าเบื้องบน พระคุณบารมีแห่งพระบรรพจารย์ ด้วยความเมตตาของท่านเหล่าเฉียนเหยิน และท่านเฉียนเหยิน จึงทำให้ทีมกาลัญญุตา มีโอกาสรับใช้ท่านทั้งหลายอีกครั้ง ด้วยการอ่านพระโอวาท พุทธสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพื่อความสะดวกของญาติธรรม และบุคคลทั่วไป ที่จะร่วมศึกษาธรรมะ ในยุคสมัยที่ผู้คนทั่วไป มีข้อจำกัดของเวลา และกิจการงาน อาชีพที่เร่งรีบ ดังนั้น ในครั้งนี้จึงขอนำเสนอพระโอวาท ขอทุกท่าน ร่วมอนุโมทนาในบุญกุศลอันพึงมีจากการฟังครั้งนี้ด้วยเทอญ
พระโอวาท พระอาจารย์จี้กง ตอน ทิศทางที่ชัดเจนของการบำเพ็ญธรรม ศิษย์เอ๋ย บำเพ็ญธรรมกันมานานหลายปีแล้ว ได้พิจารณาทบทวนกันบ้างหรือเปล่า ว่าทิศทางที่กำลังดำเนินปฏิบัติธรรม ถูกต้องชัดเจนเหมือนแรกเริ่มหรือไม่ อาจารย์มองดูแล้ว หลายหลายคน หลายหลายกลุ่ม เริ่มเดินเบี่ยงเบน ผิดเพี้ยนไปจากเดิม มีทั้งที่ไม่รู้ตัว และมีทั้งบางคน เจตนากำหนดทิศทางตามที่ตน และพรรคพวกพึงพอใจ ศิษย์รักทั้งหลายเอ๋ย เช่นนี้แล้ว การดำเนินงานธรรมกิจจะเป็นเอกภาพได้อย่างไร อัตตาตัวตนจะลดลงได้อย่างไร อาจารย์ขอร้องศิษย์ทั้งหลายว่า ในทางโลก มีคนตั้งตัวเป็นแก๊งอิทธิพลมาเฟีย เพื่อผลประโยชน์ส่วนตนและพรรคพวก ฉะนั้น ในทางธรรม อย่าได้ตั้งตัวเป็นผู้มีอิทธิพล ครอบงำผู้อื่น จนทำให้กระอักกระอ่วนใจ และเป็นเหตุให้แตกแยก ความสามัคคี จนวุ่นวายกันเลยนะ มิฉะนั้น นอกจากบาปมหันต์แล้ว ยังเป็นการบ่อนทำลายภาพลักษณ์ของมหาธรรม และสร้างวิกฤตศรัทธาขึ้นมาได้ ยิ่งเว้ในยุคสุดท้าย ยากต่อการปกโปรดอยู่ด้วย ฉะนั้น วันนี้อาจารย์จะขอทบทวน ความเข้าใจต่อทิศทางที่ถูกต้องเหมาะสม สำหรับผู้บำเพ็ญธรรมกันอีกครั้งหนึ่ง ดีหรือเปล่า อาจารย์จะขอทบทวนทิศทางที่ถูกต้องสัก10 ข้อ ให้พวกเจ้าได้พิจารณาและย้อนมองตนเองกันอีกครั้งหนึ่ง ดังนี้คือ 1. การบำเพ็ญธรรม มิได้อยู่ที่ความยากจนหรือร่ำรวย หากแต่อยู่ที่รากฐานแห่งธรรม อาจารย์เห็นสถานธรรมต่างๆ มุ่งเอาใจเชิดชูคนร่ำรวยกัน และละเลยต่อคนยากจน อาจารย์เข้าใจถึงเหตุปัจจัย ที่ทางสถานธรรมมีความจำเป็น ในการหาเงินทอง เพื่อเป็นปัจจัยทุนรอน ในการดำเนินงานธรรมกิจ แต่ไม่ใช่วัตถุประสงค์หลักที่เอาแต่ขยายงานธรรมกิจ และสร้างวัตถุด้วยกำลังทรัพย์ที่เกินความสามารถ จึงต้องประเจิดประเจ้อในการเน้นเข้าหาคนร่ำรวย อย่างออกหน้าออกตา สุดท้ายแล้ว เงินจะช่วยให้ธรรมกิจของเจ้าเจริญรุ่งเรือง อย่างที่เจ้าตั้งเป้าไว้เช่นนั้นหรือ ในเมื่อจิตใจของพวกเจ้า ยังมีจิตแบ่งแยก และขาดการเอาใจใส่ต่อผู้น้อยในอาณาจักรธรรมของตนเอง ดีไม่ดีจะสูญเสียญาติธรรมทั้งสองประเภทไป ญาติธรรมที่ร่ำรวย อาจราบรื่นเกินกว่าที่จะสนใจปฏิบัติบำเพ็ญธรรม ในขณะที่ญาติธรรมที่ยากจน อาจไม่กล้าเข้าใกล้อาวุโสอย่างพวกเจ้า อาจารย์ขอเน้นว่า การปฏิบัติบำเพ็ญธรรม ต้องอยู่ที่รากฐานแห่งธรรม หน้าที่ของแนวหน้า อาวุโสในอาณาจักรธรรม จะต้องเน้นให้ความรู้ความเข้าใจต่อหลักสัจธรรม โดยเฉพาะพวกเจ้า ยิ่งต้องมีความเข้าใจต่อหลักสัจธรรม และเป็นผู้ปฏิบัตินำพาเป็นตัวอย่างที่ดี มหาธรรมล้ำค่ายิ่ง พวกเจ้าได้ปฏิบัติตนเหมาะสมกับภาระหน้าที่ มีคุณธรรมพร้อม บารมีก็ย่อมมา ฟ้าเบื้องบนย่อมไม่ทอดทิ้งเจ้า ผู้คนย่อมศรัทธาในตัวของพวกเจ้า ความช่วยเหลือร่วมมือย่อมเกิดขึ้น เกินความคาดคิดทีเดียว เพราะทุกคนทุกระดับฐานะ ล้วนเป็นพุทธบุตรเดิม มีสิทธิ์บรรลุธรรมเสมอภาคเท่าเทียมกัน อยู่ที่การปฏิบัติบำเพ็ญของแต่ละคน ดังนั้น อาจารย์ยังคงเน้นย้ำว่า การบำเพ็ญอยู่ที่รากฐาน มิได้อยู่ที่ฐานะความร่ำรวยหรือยากจน ข้อ 2 การบำเพ็ญธรรมมิได้อยู่ที่เชื้อชาติเผ่าพันธุ์ หากแต่อยู่ที่บุญสัมพันธ์ ตรงนี้ อาจารย์เน้นให้ศิษย์ทั้งหลาย จงลดละอคติสี่ อย่าลำเอียง เพราะความกลัว เพราะความพึงพอใจ เพราะความชัง และเพราะความโลภ อีกทั้งอย่ายึดติดรูปลักษณ์ภายนอกของผู้คนในการเลือกปฏิบัติ เพราะมวลมนุษยชาติทุกเชื้อชาติทุกเผ่าพันธุ์ ล้วนเป็นพุทธบุตรเดิม ล้วนมีสิทธิเสมอภาคในการบรรลุธรรม เท่าเทียมกัน ขึ้นอยู่กับบุญสัมพันธ์ของแต่ละบุคคล ขอเพียงพวกเจ้า ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ผูกบุญสัมพันธ์ให้กว้างไกล หลีกเลี่ยงการก่อกรรมสัมพันธ์ ต่อให้เจ้าโปรดเขาไม่สำเร็จ แต่ในจิตวิญญาณของเขา กลับมีเมล็ดพันธุ์ที่ดีต่อมหาธรรม เมื่อถึงวาระเหตุปัจจัยสุกงอม เขาก็จะยินดีรับวิถีมหาธรรมได้เอง โดยผู้ชักจูงนำพาอาจเป็นผู้อื่น แต่ถือว่าเจ้าได้หยอดเมล็ดพันธุ์บุญสัมพันธ์ไว้ล่วงหน้าแล้ว เข้าใจหรือเปล่า ข้อ 3 การบำเพ็ญธรรม มิได้อยู่ที่อายุทางธรรม หรือระยะเวลาที่อยู่ในอาณาจักรธรรม หากแต่อยู่ที่การปฏิบัติอันลึกซึ้ง บางคนมีรากบุญข้ามภพข้ามชาติมาอย่างลึกซึ้ง มาในชาตินี้ได้รับวิถีธรรมแล้ว ก็ยังปฏิบัติต่อเนื่องอย่างลึกซึ้ง บุคคลเช่นนี้ย่อมบรรลุธรรมได้เร็ว ใช้เวลาไม่นาน บางคนมีรากบุญมาลึก เมื่อรับวิถีธรรมแล้ว ช่วงแรกอาจศรัทธา จริงใจ ตั้งใจปฏิบัติบำเพ็ญ แต่เวลานานเข้า อาจฝ่าด่านทดสอบหลายๆประการไม่ได้ เกิดความเฉื่อยช้าถดถอยไป ซึ่งพวกเจ้าที่เป็นอาวุโสแนวหน้า พึงมีหน้าที่ไปปลอบขวัญ ปลุกขวัญกำลังใจ ให้ความใส่ใจ นำพาเขากลับมาปฏิบัติต่อไป บางคน รากบุญผิวเผิน สติปัญญาก็ผิวเผิน มีโอกาสได้รับธรรมก็นับว่าโชคดีแล้ว คนลักษณะนี้ถึงไม่หายหน้าไปจากอาณาจักรธรรม อยู่ไป10 ปี 20 ปี ก็ยังต้องให้คนคอยกระตุ้น ไม่ได้มีความก้าวหน้ามากไปกว่าเดิม ยังคิดว่าตัวเองเสมือนญาติธรรมใหม่ๆ ที่ต้องมีพี่เลี้ยงคอยดูแลตลอดเวลา บางคนรากบุญผิวเผิน แต่สติปัญญาดี เมื่อรับธรรมะแล้ว ขอเพียงมีพี่เลี้ยงที่ดี ตั้งใจบ่มเพาะกล่อมเกลา ย่อมทำให้เขาก้าวหน้าได้เร็ว หากส่งเสริมได้ถูกทิศทาง และเหมาะสมกับความสามารถความถนัดของเขา ย่อมเป็นการสร้างบุคลากรฟ้าที่แข็งแกร่งขึ้นมาได้ อาจารย์เพียงยกตัวอย่างคร่าวๆ เวไนยยังมีอีกหลากหลายมากมายประเภท อยู่ที่ศาสตร์และศิลป์ที่พวกเจ้าจะไปเก็บเกี่ยวเอง เข้าใจที่อาจารย์กล่าวไหม ข้อ 4 บำเพ็ญธรรม มิใช่อยู่ที่ชื่อเสียงรูปลักษณ์ภายนอก หากอยู่ที่ รสนิยมที่สอดคล้องกับจิตใจ ผู้คนมีความถนัด ความชอบ ความสามารถแตกต่างกันไป จงใช้วิถี ที่เหมาะสมในการส่งเสริมกล่อมเกลา เหมาะกับจริตความชอบของแต่ละคน บางคนเสียงดีชอบร้องเพลง แต่ไม่ชอบงานวิชาการ บางคน ชอบทำอาหาร และวิชาการด้วย บางคนชอบวิชาการแต่ไม่ชอบพูดหรือบรรยาย บางคนชอบทำกิจกรรมชอบประสานงาน บางคนก็มีวาทศิลป์ดี บางคนก็เก่งงานศิลปะหัตถกรรม เหล่านี้เป็นต้น อาณาจักรแห่งมหาธรรม ต้องการคนทุกประเภท เพราะมีงานมากมายให้คนทำ คนทุกคนเกิดมาล้วนมีประโยชน์ จงส่งเสริมคนให้ถูกทิศทาง ถูกต้องตรงความถนัด ความสามารถแต่ละคน แต่ละอย่าง มีหรือที่ธรรมกิจจะไม่ก้าวหน้า ผู้คนย่อมรักงานที่ตนเองรักและถนัด อย่าฝืนยัดเยียดงานที่คนไม่ยินดีทำ เพราะนั่นหมายถึงเจ้าใช้คนไม่เป็น ทำงานไม่เป็น ปณิธานของแต่ละคนมักจะสอดคล้องกับความชอบความถนัดอยู่แล้ว ฉะนั้นอาจารย์ขอเน้นว่าการส่งเสริมผู้คน เป็นทั้งศาสตร์และศิลป์ เจ้าต้องพิจารณาให้ละเอียด ข้อ 5 การบำเพ็ญธรรม มิได้อยู่ที่วัตถุมงคล หากแต่อยู่ที่การถ่ายทอดสัจธรรมอันจริงแท้ ปัจจุบัน สิ่งที่อาจารย์ได้พบเห็น ในอาณาจักรแห่งมหาธรรม หลายที่เริ่มเบี่ยงเบนทิศทางเพื่อลาภสักการะ เช่น ทำพิธีแก้ชงสะเดาะเคราะห์ นั่นมิใช่กำลังแปรเปลี่ยน สถานธรรมแห่งมหาธรรมอันสูงส่ง ให้กลายเป็นแหล่งทำพิธีกรรม ตามศาลเจ้าต่างๆไปแล้วหรือ สถานธรรมมีไว้ศึกษาหลักสัจธรรม ชำระปณิธาน ฉะนั้น อย่านำศาสตร์นอกรีตมาปะปนเพื่อหาผลประโยชน์ เพราะภัยร้ายและวิบากกรรม ที่จะได้รับไม่ใช่เรื่องเบาๆเลยนะ และอย่าได้ส่งเสริมการขายวัตถุมงคลในอาณาจักรธรรม เข้าใจกันหรือเปล่า ข้อ 6 การบำเพ็ญธรรม มิได้อยู่ที่การโต้เถียงวิพากษ์วิจารณ์ หากแต่อยู่ที่คุณธรรมอันแท้จริง สัจธรรมจริงแท้มิเปลี่ยนแปลง อยู่ที่ศิษย์จะเข้าถึงหรือไม่ อยู่ที่ศิษย์จะศึกษาและนำมาปฏิบัติจริงแท้หรือไม่ ผู้รู้จริงจะไม่พูด ผู้ที่ยิ่งพูดยิ่งอภิปราย เอาเข้าจริงอาจไม่เข้าใจหลักสัจธรรมเลย ดีแต่ตีฝีปาก อวดความรู้ไปวันๆ ต้องกลับมาถามตนเองว่า สิ่งที่รู้ได้นำไปปฏิบัติบ้างหรือยัง หากศิษย์ปฏิบัติคุณธรรมจริงแท้ สั่งสมทั้งคุณธรรมภายนอกและคุณธรรมภายใน บารมีย่อมเกิด เจ้าไม่ต้องพูดอะไรเลยสักคำ ก็ยังจะสยบใจผู้คนได้ ได้ผู้คนติดตามมากมาย เพราะพวกเขารู้เห็นต่อคุณธรรมของพวกเจ้านั่นเอง หากเจ้าไม่มีคุณธรรมแท้จริงแล้ว จะเอาต้นทุนใดไปนำพาผู้คนล่ะ ข้อ 7 การบำเพ็ญธรรม มิได้อยู่ที่ความสามารถในการเข้าฌานสมาบัติ หรือญาณสมาธิ อภิญญาทั้งหลาย หากแต่อยู่ที่การสลัดรูปลักษณ์ทั้งปวง หากจิตใจยังยึดมั่นถือมั่นในรูปลักษณ์แล้ว ต่อให้มีญาณสมาบัติ อภิญญาสูงส่งเพียงใด ก็มิอาจพ้นวัฏสงสารได้ มิอาจพ้นเงื้อมมือพญายมไปได้ มีแต่ปฏิบัติบำเพ็ญสัจธรรม ถอนอัตตาตัวตน ละอุปทานทั้งหลาย จึงจะเริ่มเข้าสู่เส้นทางอริยะได้ 8. การบำเพ็ญธรรม มิได้อยู่ที่การกราบไหว้สวดท่อง หากแต่อยู่ที่การบำเพ็ญการปฏิบัติทางจิต ศิษย์ทั้งหลาย อาจคิดแย้งในใจว่า ในสถานธรรม ก็มีการกราบโคโถครั้งละมากๆ อาจารย์จะบอกว่าวิธีการนี้ เป็นเคล็ดลับที่ฟ้าเบื้องบน ให้เราอุ้มตราลัญจกร ก้มกราบในท่าทารกขดตัวในครรภ์มารดา เพื่อกระตุ้นจุดญาณทวารบ่อยๆ เพื่อให้เกิดทักษะตรงจุดญาณทวาร และช่วยให้มีสติสมาธิเกิดขึ้นได้เร็ว รวมทั้งเป็นท่าออกกำลังกาย ที่ทำให้เลือดลมเดินตามวงจร จากจุดญาณทวาร ผ่านไขสันหลัง วกกลับมาที่เสี้ยตันเถียน จงตันเถียน และกลับมาที่จอมประสาท หรือสร้างตันเถียน ซึ่งตรงแนวประตูจิตญาณนั่นเอง ยิ่งโคโถ ก็จะยิ่งแข็งแรง ฉะนั้น เพียงโคโถ ยังต้องฝึกให้ถูกต้อง และทำให้ชำนาญ จึงจะสำลิดผล แต่เท่าที่อาจารย์สังเกตดู ศิษย์ส่วนมากกราบไปอย่างขอไปที ฉะนั้นผู้ที่ไม่มีความรู้ความเป็นมา จะต้องศึกษาจากผู้รู้ และตั้งใจโคโถให้ถูกต้อง จังหวะพอดี ไม่ช้าและเร็วเกินไป ข้อ 9 การบำเพ็ญธรรม ไม่ได้อยู่ที่การแสวงหาจากภายนอก หากแต่อยู่ที่การค้นหาภายใน มันย้อนมองส่องตน พบข้อบกพร่องให้สำนึกผิด ขอขมากรรมบาป และจะไม่ผิดซ้ำอีก เข้าใจกันหรือเปล่า ข้อนี้อาจารย์จะไม่ลงรายละเอียดมากไปกว่านี้ พวกเจ้าคงจะเข้าใจกันดี ข้อ 10 การบำเพ็ญธรรม มิได้อยู่ที่สภาวะราบรื่น หรือสภาวะติดขัด หากแต่อยู่ที่ปัจจุบันขณะ อาจารย์ขอกล่าวว่า สลัดการยึดติด และปล่อยวางอย่างแท้จริงให้ได้ อาจารย์รู้ว่า พูดง่ายแต่ทำยาก แต่หากไม่เริ่มต้นปฏิบัติเลย ผลย่อมไม่เกิดขึ้น ในกระแสโลกแห่งการสมมุติ มันเต็มไปด้วยกับดักหลุมพราง ความผูกพัน คือพันธนาการที่เลวร้าย แต่ถ้าศิษย์ยังไม่เริ่มลงมือฝึกฝน มันจะเป็นปมซ้อนปม ยากที่จะแก้ไขได้ มีแต่ความทุกข์ทรมาน แม้อาจารย์จะกล่าวว่า อยู่ที่ณปัจจุบันขณะ ตรงนี้ก็ยังยึดติดไม่ได้ เพราะทุกปัจจุบันขณะ มันจะผ่านไปเป็นอดีต อย่างรวดเร็ว ขณะจิตต่อมา มันคืออนาคต จะก้าวเข้ามาแทนที่ปัจจุบันขณะ ฉะนั้น ไม่ว่าจะเป็นอดีตปัจจุบันอนาคต ย่อมไม่เที่ยง ย่อมยึดติดไม่ได้ ยึดติดทุกครั้ง ก็จะทุกข์ร้อนทุกครั้ง อาจารย์รู้ว่า ทบทวนทีเดียว10 ข้อ อาจทำให้พวกเจ้าท้อใจ เอาเป็นว่า สติของพวกเจ้า ทันปฏิบัติข้อไหน ก็จงฝึกฝนทันที อย่าได้ผลัดวันประกันพรุ่ง มิฉะนั้น เมื่อเผชิญกับภัยตรงหน้า ยากที่จะฟันฝ่าไปได้ เข้าใจหรือเปล่า เอาละ อาจารย์ขอยุติเพียงเท่านี้ ขออวยชัยให้ศิษย์รักทุกคน จงเอาชนะจิตใจตัวเองให้ได้